เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักที่สุดในจักรวาลทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Demon Soul นะครับ เป็น map ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากอนิเมะเรื่องดาบพิฆาตอสูรเนซึโกะทันจิโร่นั่นเองนะครับ สุดเหลท่อนะ มาปุ๊บเนี่ยให้คุณผู้ชมไปเติมโค้ดไม่ใช่ครับ มาปุ๊บมาดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้คือ ด้านเมนูนะครับ อันนี้เป็นเมนูสถิติการเล่นของเรานะ ผมเล่นมาเกือบ 12 นาทีแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าผมเปิดคลิปมาเกือบ 12 นาทีแล้ว ไอ้บ้า เมนูถัดไปเนี่ยจะเป็นเมนู spin นะครับ เป็นที่สุ่มหมุนๆก็สุ่มได้ 6 ชั่วโมงต่อ 1 ครั้งนะครับ เป็นสุ่มฟรีเท่านั้นเนาะ ประมาณนี้นะครับ ผมสุ่มได้ buff วิ่งเร็วนะครับ เพื่อ โอ้โห ต่อไปจะเป็น shop นะครับ เมนู shop ก็จะมี game pass มีดวงวิญญาณให้ซื้อ แล้วก็มีตัวละครให้ซื้อนะครับ ซึ่งตัวละครพวกนี้เนี่ย การที่เราจะเอามา up level เราจะต้องใช้ตัวละครมาฟิวชั่นกัน เอางั้นดีกว่านะครับ ยิ่งสุ่มได้ตัวเดิมซ้ำๆเนี่ย ตัวละครตัวนั้นยิ่งเก่งนะครับ ไม่ใช่ว่าเรามีตัวเก่งๆแล้วเนี่ย มันจะเก่งเลยนะครับ เราต้องสุ่มให้ได้ตัวซ้ำๆกัน อันนี้ก็จะเป็นตัวละครที่เรามีเนาะ ผมก็จะมีแค่ทันจิโร่สุดหล่อเท่เท่านั้นนะครับ มีตัวละครเยอะมากๆ แต่ว่าผมแทบจะไม่รู้จักเลยนะ เพราะว่าผมเนี่ยไม่ค่อยได้ดูนะครับ ผมไม่ค่อยได้ดูอนิเมะเนาะ ก็รู้จักแค่บางตัวนะครับ ผมน่าจะรู้จักแค่ทันจิโร่เนซึโกะ ถามจริง ตรงนี้ก็จะมีให้กรอกโค้ดนะครับ ซึ่งผมเนี่ยจะแปะโค้ดไว้ให้คุณผู้ชมบนจอแล้วกัน แล้วก็แปะไว้ให้ตรงdescription แล้วกันนะครับ ก็ก๊อปไปใช้กันได้นะ โค้ดไหนหมดอายุก็ใครว่างๆก็พิมพ์บอกได้นะ ถ้ามีโค้ดใหม่เนี่ยเดี๋ยวก็อัปเดตให้แล้วกันนะครับ โอเค อันนี้ได้มาเป็น buff วิ่งเร็วนะครับ เพื่อ วิ่งแบบวิ่งเร็วอีกแล้วนะครับ ใส่ speed แล้วก็โค้ดถัดไปนะครับ ก็จะเป็นโค้ดอันนี้ 1,000 ไลค์ กรอกให้หมดเลยนะครับ มันจะมีอยู่ประมาณ 3-4 โค้ดเองนะ เท่าที่ผมเห็นนะครับ ได้ดวงวิญญาณมาเยอะเหมือนกันนะ โอเค ถือว่าดี ถือว่าดี อันนี้โค้ดนี้เหมือนจะใช้ไม่ได้นะครับ เป็นโค้ด Welcome ยินดีต้อนรับ ใช้ไม่ได้ ไอ้บ้าเอ๋ย น่าจะหมดอายุแล้วนะครับ คงจะหมดอายุ ได้โค้ดมาปุ๊บเนี่ย ให้เรามาสุ่มตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นที่สุ่มตัวละครนะ ก็เสีย 100 โซนะครับ ผมจะเรียกว่าโซเนาะ เป็นค่าพลังงานของเขานะครับ ก็สุ่มอัตโนมือไปเลยแล้วกันนะครับ Let's go เปิดมาตัวแรกได้เนซึโกะซังมาเลยนะ <laughs> น่ารักเชียว แล้วก็ได้เซนิสึนะครับ เหมือนชื่อตัวละครในแบบนี้มันจะใช้ตรงตามเมะเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับ ผมว่าติดนะ แล้วก็จะเป็นรุยนะครับเท่เหมือนกันนะเนี่ย ได้ทันจิโร่ปานวารีมาอีกแล้วนะครับ โอเค ผมว่ารอสุ่มแบบนี้น่าจะนานนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะ เร่ง speed ให้คุณผู้ชมได้แบบว่าลุ้นระทึกหน่อยแล้วกันนะ ไม่งั้นเนี่ยนานแน่ๆ
A few moments later.
เปิดจน buff เปิดจะหมดแล้วนะครับ พวก buff ทางซ้ายมือเนี่ยก็ช่วยในการเปิดด้วยนะ ก็คือได้ buff มาปุ๊บเนี่ยก็มาเปิดเลยนะครับ ผมก็จะใช้เป็นตัวละครตัวนี้แล้วกันนะครับ เป็นอิโนสุเกะเพราะว่าพลังโจมตีน่าจะเยอะสุดแล้วนะครับ พลังโจมตีเท่ากับทันจิโร่ปานวาลีเลยนะ แล้วก็ได้ตัวอื่นมาด้วยนะครับนี่ได้มาเยอะเลยนะ ได้รุยเลเวล6มาแล้วก็ เซนิสึแล้วก็ได้ตัวตำนานมาตัวหนึ่งนะครับ คือแจมโทมิโอกะกิยูนะครับ แล้วก็โคโจชิโนบุ ก็คือแบบเหล่ท่อ แต่ว่าพลังโจมตีมันน้อยนะ เราต้องอัพเลเวลให้มันนะครับ เลเวลในแบบนี้นะอัพด้วยการสุ่มตัวละครซ้ำๆนะ อย่างที่บอกนะครับ ยิ่งสุ่มซ้ำเยอะๆ ยิ่งดี โอ้โห ประมาณนั้นแหละนะ ก็วิธีการเล่นแบบนี้เนี่ย ให้ทุกคนเนี่ยมาตี monster ตรงนี้ครับ เป็น monster แบบ เหล่ท่ออยู่นะ นี่ ฟาดไป ฟาดไป ฟืบ ชึบชับ แล้วก็จะมี skill ให้ใช้นะครับ ตามเลเวลเนาะ ผมก็ใช้ได้แค่ skill เดียวอยู่เลยนะครับ ตอนนี้ของทันจิโร่เนาะ เพราะว่า skill อื่นเลเวลไม่ถึง ต้องแบบเลเวลเยอะกว่านี้ถึงจะใช้ได้นะครับ โอ้โห เสียดายเลย นี่ โคตรเท่ เหล่ท่อเหมือนกันนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวมาดูตัวอื่นบ้างแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมาดูอิโนสุเกะแล้วกันนะครับ น้องหมูป่า สองดาบสังหาร ฮึสซาโอ้โห เอาเรื่อง skill แบบว่าใช้ดาบแทงตัวต่อไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวอีกนิดนึงแล้วกัน เผื่อทุกคนมองไม่ทันนะ เพราะว่าผมใช้ไปแป๊บเดียวเองเมื่อกี้ คือทุกคนอย่าลืมเก็บ soul นะครับ มันจะเป็นของ drop ที่มอนนะ ถ้าไม่เก็บเนี่ยเราก็จะไม่ได้ soul ไปสุ่มตัวละครนะครับ เห็นไหม จะเป็นแสงสีฟ้าๆนะครับ โอเค ตัวละครตัวถัดไปเลยแล้วกันนะครับ จะเป็นตัวไหนดีนะ เนซึโกะซังแล้วกันนะฮะ เนซึโกะน่ารักอ่ะ คิมินาโตอิโกนี่นะ <laughs> โอ้โห ได้เลยวันนี้ทุกคน ตัวถัดไปแล้วกันนะครับ จะเป็นรุยเนาะ ตัวนี้เป็นตัวละครระดับ rare นะครับ มันเหมือนจะฟาดอะไรไม่รู้นะครับ ผมไม่ได้ติดตามอนิเมะเนาะ มีเนซุโกะมาแจมด้วยเมื่อกี้ แหม จริงๆ แจมก็ได้นะครับ แบบนี้ช่วยกันตีได้นะ เพราะว่า soul มัน drop ต่างหากนะครับ เราเก็บไปแล้วเพื่อนก็เก็บได้เนาะ ช่วยกันฟาร์มได้นะครับนี่ตี skill โอ้โห เฮ้ย skill นี่เอาเรื่องนะ DPS ล้วนๆนะครับ แบบว่า damage ถี่มากคือแจมไป ตัวละครตัวถัดไปจะเป็น ตัวนี้ดูไปแล้วเซนนิสึแล้วกันนะครับ มาอุ้ยโอ้โห เท่ว่ะ เท่ว่ะเซนนิสึหลับอยู่หลับอยู่ skill วิเท่เท่ เท่นี่มันเท่มาก แต่ว่าผมจำท่าไม่ได้นะครับว่าชื่อท่าอะไร ตัวละครตัวถัดไปจะเป็นทันจิโร่ปราณอัคคี ไม่สิปราณตะวันป่ะทุกคน ผมอ่านไม่ทันเว้ย <laughs> รีบไปหน่อยแต่ว่าเหล่ท่อมากนะครับนี่ฟาดแล้วแบบเป็นไฟเป็นสีแดงๆเดี๋ยวมาดอดู skill แล้วกันเนาะ skill ก็ฟืบ ก็เหมือนปานวารีนะครับแค่เปลี่ยนเป็นสีอย่างนี้เนาะ เท่อยู่นะครับโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนตัวละครต่อแล้วกัน เป็นปราณตะวันเนาะ <laughs> ผมไม่ค่อยได้ติดตามเมะนะครับตัวนี้ก็จะเป็นโคโจชิโนบุนะครับ อันนี้คือน่ารักมาก เฮ้ยทำไม skill มันแป๊บเดียวเองเดี๋ยวรอดูอีกทีแล้วกันมัน เห็นได้แป๊บเดียวเองนะครับ หาตัวที่มันแข็งๆดีกว่า อย่าลืมเก็บโซนะ ตัวนี้น่าจะแข็งแหละเลือดมันเยอะอยู่นะผมตีทีละแบบ200เองนะครับ เนี่ย skill เท่ไหม ใช้ได้นะ skill นี่เท่อยู่นะครับเอาเรื่องนะ ไม่ใช่ไม่เท่นะคนนี้เอาเรื่องเอาเรื่องเหล่ท่อหล่อเท่อยู่นะ อีนี่มันมาช่วยตีใช่ไหม <laughs> เขาช่วยตีใช่ไหมครับน่าจะมาช่วยตีนะอ๋อมาแจมเก็บโซน่ารักเสียจริง ตัวละครตัวถัดไปนะครับจะเป็นโทมิโอะกิยูนะครับเป็นคนที่สอนปราณวารีให้หรือเปล่าผมจำไม่ได้แล้ว แต่ว่ารู้สึกว่าเป็นตัวละครต้นเรื่องของเมะเลยนะที่แบบไว้ชีวิตทันจิโร่นะครับไม่สิไว้ชีวิตน้องเนซึโกะใช่แล้ว จำได้แหมเพราะว่ามันเท่ไงตัวละครตัวเนี้ยเท่จัด ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ gameplay ของ map นี้เนาะมีประมาณนี้แหละก็เก็บทรงเก็บ soul ฟาดฟัน เอาจริงแล้วเนี่ย map นี้มันจะเป็น map แนว simulator นะครับผมก็ขอฟาร์มสักนิดสักหน่อยแล้วกันเก็บ soul หน่อยแล้วนั่นคืออะไรวะเนี่ยบอสปรากฏตัวขึ้นแล้วรีบไปประตู warp สู่มูเกนซิตี้ ที่ไหนวะทุกคน มูเกนซิตี้นี่ผมก็ฟาร์มมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ฟาร์มมา soul ขึ้นไปได้แค่นิดเดียวเองเพราะว่าผมลืมเก็บบ่อยมากๆนะครับ โอเค เราจะไปมูเกนซิตี้กันแล้วกันเนาะอยากลองตีบอสดูนะครับว่าจะเป็นยังไง แต่ว่า จะตีไหวป่ะทุกคนผมว่าบอสน่าจะเป็นอะไรที่ตียากหรือเปล่านี่มูเกนซิตี้อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ตรงนี้เผื่อใครจะตีบอสนะครับ มูเกนซิตี้อยู่ตรงนี้เนาะก็ คุณแน่ใจหรือเปล่าที่จะ teleport มาแล้วแหละ ไม่ได้แน่ใจมาแล้วเฮ้ยบอสเลือดเท่าไหร่วะเนี่ย เลือด 9.4 ล้าน เลือดแบบจริงๆของมันนี่แบบ14 ล้าน Holy shit จะตีตอนไหนเสร็จวะเนี่ยน่าตีเป็นชาติเลยนะครับเนี่ยโอ้โหชึบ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 เขาบอกว่ารางวัลที่ได้เนี่ยอยู่กับ damage นะครับยิ่ง damage ที่เราทำได้เยอะเนี่ยเราก็จะได้ เหมือนน่าจะเป็นของรางวัลนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเราเนี่ยจะได้ของรางวัลเป็นอะไรนะครับมารอติดตามแล้วกันนะผมจะพยายามตีให้เสร็จจงได้แม้ว่าเลือดบอสจะโคตรเยอะ เดี๋ยวตัดไปให้เลยแล้วกันนะครับฮือซ่าฮือซ่าทุกคน ผมตีโคตรเหนื่อยเลย ตอนนี้ผมทำ damage ไป 900,000นะครับ มาดูกันว่า damage 900,000เนี่ยเราจะได้อะไรนะ เราได้มาเป็น soul นะครับ 36.5K oh my god ผมยอมรับคุณผู้ชมเลยนะว่าเมื่อกี้เนี่ยผมต้องใช้พวก auto click นะครับ แล้วก็ใช้Tiny Task นะฮะ เดี๋ยวผมไว้สอนในคลิปหน้าแล้วกัน หลังจากที่ผมเนี่ยฟาร์มไม่ได้สักพักหนึ่งนะครับ จากการเอา soul ที่สุ่มบอสมาเนี่ย ผมก็สุ่มได้ตัวละครตัวนี้มาเนาะ เป็นตัวที่ใช้ไฟนั่นแหละนะครับโคตรเท่ skill นี่คือเท่มากนะครับ ดาบแบบลุกเป็นไฟเลย แล้วก็ได้ตัวระดับ mythical มาด้วยนะครับ เป็นอาคาสะนั่นเองนะครับ ว้าว โอ้โห เปิดมาก็เหล่ท่อแล้วนะ นี่จะใช้หมัดต่อยนะครับ แล้วก็ต่อยต่อยเตะเตะพลังก็จะเป็นอย่างนี้ ฟึบฟึบฟึบเท่ไหม แต่ว่ามัน damage มันดูเบาเนาะ เทียบกับระดับที่มันเป็น mythical นะครับ ค่อนข้างจะเบานะ ก็โอเคครับ คุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบ map นี้เนี่ยฝากกันกดไลค์ให้ถึง 3 ไลค์ด้วยแล้วกันนะครับ ผมจะทำ part ที่ 2 มาให้คุณผู้ชมดูแบบโดยด่วนด่วนจี๋เลยแล้วกันนะครับ ถ้าชอบมากๆแล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกันกด Subscribe ด้วย ดันให้ถึง 1,000 Subscribe นะครับ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ น้องหมูป่า บ๊ายบาย ไปละจู ไปจ้ะ